อ่า Mom's Beauty วันนี้ค่ะ บางทีเนี่ยเราจะเคยได้ยินว่าท้อง สาม เดือนแรกถ้าเอาละเอียดละเอียดนะ
อืม
ให้ทานแบบนี้อีก สาม เดือนให้ทานแบบนี้แบบนี้เพราะแต่ละเดือนลูกจะไปพัฒนาแต่ละส่วนต่างกัน
อ่าใช่
ในฐานะที่น้องแอมใกล้ๆจะท้องสองนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดู
เอาเอาไม่ไม่ไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใกล้ๆท้องของเปลี่ยนเป็นเพิ่งคลอดมาไม่นานดีกว่าค่ะ
อ๋อโอเคพี่พูดผิดใช่ไหม
<laughs> เป็นพูดผิด
เอาก็เห็นพี่หน่องเขาบอกเขาอยากได้คนที่สองแล้ว
พูดเรื่องอะไรนะคะวันนี้
จะพาไปดูว่าอาหารสำหรับตั้งครรภ์ควรจะทานอย่างไรดูดู
อ๋อเห็นเขาบอกว่าช่วง แปด เดือนก็คือช่วงไตรมาสสุดท้ายใช่ไหมคะ
อ่าไตรมาสสุดท้าย จำให้ได้นะคะเพราะเดี๋ยวหนูจะต้องเริ่มจากไตรมาสแรกก่อนไปดูกันเลยค่ะแอมดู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 เลยค่ะ
ค่ะ
Mom's Beauty.
ต้อนรับลูกน้อยด้วยอาหารสำหรับคนท้อง แปด เดือน สารอาหารของคนท้องจะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามพัฒนาการในแต่ละช่วงของทารกในครรภ์สำหรับไตรมาสสุดท้ายของการตั้งครรภ์ แปด เดือน คุณแม่จะต้องทานอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง แคลเซียม เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก โดยเฉพาะกะโหลกศีรษะของทารกให้มีความแข็งแรง สอง ธาตุเหล็ก เพื่อช่วยในการบำรุงโลหิตสำหรับตัวคุณแม่ เนื่องจากในช่วงครบกำหนดคลอด ร่างกายต้องการเลือดในปริมาณที่มากขึ้น เพื่อส่งสารอาหารที่มากขึ้นไปดูแลทารกในครรภ์ สาม วิตามินซี ช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กให้ร่างกาย ให้สามารถนำไปใช้งานได้มากขึ้น ในเวลาเดียวกันก็ช่วยลดความดันโลหิตไม่ให้สูงจนเกินไป และยังเสริมภูมิต้านทาน ทำให้คุณแม่และทารกมีสุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ สี่ วิตามินดี ช่วยเสริมความแข็งแรงของกระดูก ทำให้ร่างกายทารกได้รับประโยชน์จากแคลเซียมมากยิ่งขึ้น ห้า กรดไขมัน เพื่อช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นชุ่มชื้นให้กล้ามเนื้อในร่างกาย และช่วยบำรุงสมองของทารกด้วยค่ะ นี่เป็นกลุ่มอาหารที่คุณแม่ตั้งครรภ์ในช่วง แปด เดือนต้องรับประทาน เพื่อเตรียมต้อนรับเจ้าเบบีน้อยนะคะ
Mom's Beauty.
เอาแล้วถ้าเกินบ้างจากนี้ได้ไหมคะ หมายถึงว่าขนมขน้มที่เราชอบได้ใช่ไหมคะ
เดินได ได้แอมทานได้อะได้ทานได้ท้องเลยท้องเลยท้องเลยนะทานได้เดี๋ยวพี่ช่วยจำว่าต้องทานอะไรบ้าง
โอ้ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของอาหารที่คุณแม่ตั้งครรภ์ในช่วง
ตัดบทตัดบท
แปด เดือนใกล้จะคลอดแล้วควรจะรับประทานนะคะ แต่ว่าแน่นอนที่สำคัญที่สุดก็คือโฟลิกนั่นเอง
<laughs> ค่ะ
แล้วก็วิตามินรวมของคนท้องนะคะ
อ๋อ
อย่าลืมที่จะทานเข้าไปด้วย
ความรู้แน่นนะเนี่ยพร้อมที่จะท้องสองเลยเก่งเก่งเก่งแนะนำคุณผู้ชม
ไปดูคำคมนะคะวันนี้วันนี้คำคมก็ จากกระปุก ดอท คอมนะแม่ตุ๊ก
<laughs> อ่าเปลี่ยนเรื่องค่ะไปดูคำคมกันแล้วเดี๋ยวกลับมามัมแชร์ค่ะ
ค่ะ
MOM CLUB.